ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม NinoKuniCrossWorlds อยู่กับผม ZixmaOne ครับ แล้ววันนี้นะครับเรามี ID Sauceman ในเซิร์ฟเวอร์ Gemini Level 80 มาเป็น ID ฝากขายนะครับผม เดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้กันว่าตัวนี้มีดีอะไรบ้างนะครับผม แต่ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ยังไงก็ต้องขอฝากร้านหน่อยนะครับ รับฝากขาย ID เกม ราคา ID เกมหลักหมื่นขึ้นไปนะครับเกม NinoKuniCrossWorlds Server อะไรก็ได้นะครับ ผ่านสื่อ YouTube Facebook นะครับ ตรงนี้นะฮะเรามาคุยเรื่องรายละเอียดกันได้นะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆนะครับ ที่เพจ Facebook ของผมเลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดตัวนี้เลยนะครับ รายละเอียดของตัวนี้นะครับ CP ที่เขาทำได้สูงสุดก็คือ1ล้าน1นะ1ล้าน1เนี่ยก็คือเขาไม่ได้กด buff ส่วนของตัวอื่นเพิ่มนะครับ นอกจากจะเป็น buff ของการเติมเงินนะฮะ อันนี้คือยังไม่ได้กดขนมปังหรือ buff อาหารอะไรทั้งสิ้นนะ เป็น1ล้าน1นะครับ บิวได้สูงสุดนะครับ มาดูของแพ็กเกจที่เขาเติมไปแล้วดีกว่านะฮะ ส่วนของสินค้านี่ฮะ ก็นี่ครับ ถ้าไม่ทันก็ pause ดูเอานะฮะ แพ็กเกจแนะนำเริ่มต้นก็ประมาณนี้ครับ ตัวอีเวนต์นี่นะครับแพ็ก Kingdom โบราณนะครับ นี่ฮะ แล้วก็สิทธิ์แต่ละเงื่อนไขตรงนี้ก็มีเหลืออยู่ 19 วันนะวันที่ลงคลิปนะครับ แล้วก็ Daily Premium เหลือ 12 วันนะครับ บรรลุเลเวลเนี่ยนะครับ ก็เติมไปแล้วนะครับ ในบรรลุเลเวล ขั้นแรกนะครับ ขั้น 2 ไม่ได้เติม ขั้น 3 เติมแล้วนะครับ ขั้น 4 ยังไม่ได้เติมนะครับ บรรลุพื้นที่แล้วครับ เติมไปแล้วเรื่องจักรยานนะฮะ อันที่ 2 ยังไม่ได้เติม แล้วก็อันที่ 3 ยังไม่ได้เติมครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนแพ็กเกจพวกนี้ก็ อันนี้ก็สามารถใช้เพชรซื้อได้คงไม่เกี่ยวกับการเติมเงินนะฮะ ร้านค้าทั่วไปก็เช่นกันนะฮะ โอเคเรามาดูส่วนหัวข้อแรกก่อนแล้วกันนะครับ ที่กระเป๋านะ เรามาดู status พื้นฐานที่เขาทำได้โดยไม่ต้องกด buff นะ ก็ประมาณนี้นะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ 28,000 โจมตีธาตุตามนี้เลยนะครับ พลังป้องกัน 29,000 มีเลือดอยู่ 360,000 นะครับ แล้วก็ต่างๆดังนี้นะฮะ critical 15,000นะครับ อัตราเพิ่มปริมาณ critical damage 80% แต่อัตรา cri ยังน้อยอยู่นะครับ 1.5 นะครับ ก็นี่ฮะ ผมจะเลื่อนแล้วให้เพื่อนๆกดหยุดเอานะฮะ ว่าเพื่อนๆต้องการดู status ในส่วนของตรงไหนหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้นะฮะ เลื่อนอีกที แล้วเราไปดูในส่วนของอาวุธครับ อาวุธที่เขาใช้เป็นอาวุธหลักๆ คือไฟ ดิน แล้วก็น้ำนะครับผมก็ประมาณนี้ครับ ไฟก็เป็นอาวุธเลเวล 30 แล้วนะครับ 6 ดาวนะครับ 4 ดาวคือเอามาอัพเป็น 6 ดาวนะครับ บวก 21 นะครับ น้ำบวก 22 เลเวล 30 นะครับ แล้วก็ดินนะครับ บวก 21 นะครับ เลเวล 30 นะครับ น้ำปลุก 10 ครับ ไฟปลุก 9 ส่วนดินปลุก 8นะครับผม พวกสร้อยต่างๆ นานาก็ดังนี้ฮะ ส่วนมากจะเล่นเป็นของ 4 ดาวแล้วนะครับ ส่วนเสื้อเนี่ยจะเป็นของพื้นฟ้านะครับ ที่เขาใส่กับแหวนนะครับ เป็นของพื้นฟ้า นะครับ ประมาณนี้นะฮะ เสื้อจะเป็นเสื้อ HP เนาะนะครับ ไปดูในส่วนของตัว gem ในแต่ละอย่างเลยนะ แต่ละชิ้นก็ประมาณนี้ครับ อันนี้คือส่วนอาวุธแรกอาวุธน้ำนะครับ อันนี้อาวุธไฟ นะครับ อันนี้อาวุธดิน อันนี้ในส่วนของชุดนะฮะที่เป็นพื้นฟ้า นะครับ แล้วก็รองเท้านะฮะ ก็ถุงมือนะครับ ส่วนรัดเกล้านะฮะ ส่วนหมวก gem ก็ค่อนข้างแน่นนะ ค่อนข้างเต็มนะฮะ ก็จะมีในส่วนของโจ๊กเกอร์ครับ ที่ยังอัพไม่ค่อยจะเต็มเท่าไหร่นะฮะ นี่ครับ ตุ้มหู แล้วก็สร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถามว่าอาวุธแสงอาวุธมืดถึงไหนแล้วนะครับ อาวุธมืดตอนนี้บวก 16 นะครับ ปลุกไปแล้ว 5 นะครับ 6 ดาวแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวยันมณียังไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เป็นอาวุธแสงนะฮะ ยันมณีก็ยังไม่ค่อยทำเท่าไหร่ ตอนนี้ปลุก 7 แล้วบวก 14 นะครับ 6 ดาวนะฮะแสงกับมืดก็พอได้อยู่ แล้วก็มีพื้นฟ้าที่ ยังไม่ได้ใช้อยู่ก็เป็นพื้นฟ้าธาตุน้ำนะครับ แล้วก็พื้นฟ้าธาตุดิน นะครับ ประมาณนี้ นะครับ มาดูของตรงนี้ก่อน ก็จะมีพื้นฟ้าที่รองรับอยู่ก็พื้นฟ้าส่วนหัว พื้นฟ้าส่วนเสื้อนะครับ แล้วก็ มีตัวไหนอีกพื้นฟ้าหัวตัวนี้อีกนะฮะก็ของก็มีประมาณนี้ครับ ของสีดาวที่กำลังทำขึ้นมานะครับ สามารถเอามาสับเปลี่ยนกันได้นะฮะ ในอนาคตที่เพื่อนๆอยากจะปั้นเขาอะนะ แล้วก็จะมีชุดแบบ เอาไว้เก็บเลเวลด้วยนะ ถุงมือเก็บเลเวลปลุก2รองเท้าแบบรองเท้าได้เงินจาก monster นะครับปลุก6นะครับ ในส่วนแหวนล่ะครับ นี่ฮะให้เพื่อนๆดูประมาณนี้มีแหวนไฟด้วยนะครับ แหวนไฟตุ้มหูดิน นะครับ ปลุกอย่างละ1นะครับ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นะในส่วนของประดับนะครับ แล้วก็ไปดูในส่วนของอุปกรณ์ อันนี้คงไม่มีอะไรที่จะต้องดูเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของ Emergent ต่อเลยดีกว่านะครับ Emergent เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ เราจะเอา Emergent ที่พลังต่อสู้สูงที่สุดนะครับ ก็จะเป็น ซีดาโก้นะครับ ซีดาโก้เลเวล30 บวก 300 นะครับ แล้วก็ 6 ดาวแล้วปลุก 2 นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ฮะ โทโคโทโคนะครับ ของเขาก็จะปลุก 7 แล้วนะครับ 6 ดาวแล้วเลเวล 14 บวก 98 แล้วจะมีนี่ฮะ สแต็กทอน สแต็กทอนนี่เลเวล 30 ดาวตันแล้วนะครับ 6 ดาวบวกไปแล้ว 250 นะครับ แล้วก็จะมีโอโรบอลอสนะครับ ตัวนี้ก็ 6 ดาวแล้วนะครับ แต่เลเวล 24 อยู่ แต่ปลุก 4 ไปแล้วนะครับ บวก 1 อยู่นะฮะ แล้วที่เหลือก็ตามที่เพื่อนๆเห็นเลยครับ อันนี้ผมให้ดูในส่วนของ ช่วง Emergent ที่มีพลังสูงนะครับ แล้วก็มีตัวนี้อยู่ด้วยนะฮะ นี่ พาราโคน่านะครับ พื้นฟ้านะครับ เรียบร้อยนะครับ 1 ตัว นะครับ Emergent ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ มาดูในส่วนของลานประลอง Emergent นะครับ ตัวลานประลอง Emergent เนี่ยก็ประมาณนี้ฮะเขาอยู่ที่ 0% หรือ 1% นะครับ ก็สามารถตีขึ้นมาได้เรื่อยๆนะครับ ก็ อาจจะอยู่ปลายๆในอันดับ1ใน100ได้นะครับ ตรงนี้นะครับ รายสัปดาห์เขาก็จะได้อยู่ที่ 2,000 นะครับ ก็ถ้าเราติด1ใน100เราจะได้ 4,000 นะครับ อันนี้น่าจะทำไม่ยากนะครับ เพราะว่าตัว Emergent ของเขาก็ค่อนข้างเก่ง นะครับผมอันนี้เหลือตั๋วทั้ง3นะครับอันนี้ให้เพื่อนๆไปตีกันเอาเองนะครับ ส่วนลานต่อสู้หุบเขาลาวานะครับ ตัวนี้นะครับเขาก็จะติดอยู่ในช่วงของรางวัล 3% นะครับ ก็ได้ 3,500 ต่อสัปดาห์นะครับ จริงๆอ่ะ CP ประมาณนี้นะครับ สามารถเล่นได้นะครับ ไปอยู่ที่ 1% ได้สบายๆนะครับ ก็คือ 5,000 ต่อสัปดาห์เพียงแค่เจ้าของ ID เขาบอกว่าเขาเล่นในมือถือซะส่วนใหญ่ช่วงเวลาของเขาที่อยู่ต่างประเทศนะครับ มันคนละเวลากับประเทศไทยนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่ลงลานประลองเขาจะเล่นในมือถือ ซึ่งมือถือเขาอะไม่ไหลลื่นทำให้เล่นได้ไม่ค่อยคล่องนะครับ ก็ผลที่ออกมาก็เลยแพ้เยอะไปหน่อยนะครับ ก็เลยอยู่ระดับประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปปั้นขึ้น 1% ได้สบายๆ อันนี้นะครับ ไม่ยากเลยนะฮะ มาดูในส่วนของปริศนาเตโตนะฮะ ตอนนี้ก็ต่อค่อนข้างครบ แทบทั้งหมดแล้วนะครับ ที่ยังไม่ได้เปิดก็มีพวกแบบทำ quest ของพื้นเมืองนะครับ 1 2 3 4 5 5 ปริศนานะครับที่ยังไม่ได้เปิดนะครับผม นอกนั้นเปิดหมดเรียบร้อยแล้วก็ต่อครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็แวะมาดูฟูเนียนำโชคกันหน่อยแล้วกันนะครับ ก็อยู่ที่เลเวล 149 เยอะแยะมากมายเชียวฮะ มาดูที่ยานพาหนะนะครับ Wing Glider นะครับผมตอนนี้ก็ 7,000 นะครับ แล้วก็มีตัว นี่ฮะเป็นตัว จักรยานนะครับ แล้วก็มีตัวนี้นะฮะหุ่นยนต์นะครับ แล้วอูดาด้านะฮะ ตัวที่ยังไม่ได้เปิดก็มีอยู่ 5 ตัวนะครับ ตัวเบอร์บี้นี่ก็ไม่ได้เปิดนะครับ เนี่ยมีอยู่ 5 ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปเปิดแล้วรับ CP เพิ่มได้อีกนะครับ ตรงนี้มาดู costume ตัวละครกันดีกว่าครับ นี่ก็คือส่วนเสื้อนะครับ ก็มีประมาณนี้นะ 1 2 3 4 5 นะครับ 6 7 ชุดนะครับ แล้วก็ส่วนทรงผม 1 2 3 4 5 6 ทรงนะครับ ส่วนหัวที่เป็นหมวกนะครับ ก็จะเป็น 1 2 3 4 5 นะครับ 5 หมวกนะครับ แล้วก็แว่นตาก็ 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็จะเป็นส่วนใบหน้านะครับ ก็จะมี 1 2 3 4 5 6 7 7 ใบหน้านะครับผม อันนี้ก็เป็นส่วนของ costume นะฮะ แล้วมาดูในส่วนของฉายานะครับ ตอนนี้ทำได้นะครับ พลังต่อสู้รวมฉายาทั้งหมดก็ 39,500 พลังต่อสู้หรือพลัง CP นั่นเองครับจำนวนที่ได้รับก็ 127 ต่อ 359 นะครับ ผลงานความสำเร็จอยู่ที่เลเวล 18 นะครับ ในส่วนของการบันทึกผจญภัยนะครับ ก็ปลดล็อกไปทั้งหมดนี่ครับ 7,400 นะครับ 7,600 9,700 นะครับ 1,500 นะครับ แล้วตรงนี้ยังไม่ได้ปลดนะฮะ ในส่วนของ Master นะครับ ที่ปลดไปก็เป็นส่วนอุปกรณ์ 41,000 นะครับ Emergent 20,000 นะฮะ ส่วน skill เนี่ย 2,000 นะครับ ส่วน costume 7,300 นะครับ ส่วนอีโมจิ 2,300 ครับ ในส่วนของการท้าทาย dungeon นะครับ ก็เปิดสุดแล้วนะครับ คือขั้น 8 นะครับ แหล่งกำเนิด Emergent นะครับ แล้วต่อไปก็เป็นตัวนี้นะครับ วิหารนาคีก็เปิดสุดแล้วเหมือนกันขั้น 8 นะครับ 2 ดาวอยู่นะฮะ ไปดูที่นี่ฮะ โจรสลัดนะครับ โจรสลัดนี่ phase 19 นะครับผม และอันนี้คือตอนที่เขา bot นะฮะ ที่ monster level 85 นะครับ แต่ว่าตัวเลเวล 80 นะครับเนี่ยก็มาตีตรงนี้นะฮะ ก็ bot ค่อนข้าง chill เลย แต่ว่าตัวตีไกลเนี่ยเราจะตีไม่ได้นะครับ นี่ฮะ ก็ความไวในการเคลียร์มอนก็ประมาณนี้เท่าที่เพื่อนๆเห็นเลยนะ ก็ลองดูตรงที่หน้าจอผมเลยแล้วกันนะครับ ว่าเขาเคลียร์มอนยังไงนะฮะ มาดูในส่วนของ skill ดีกว่าครับ skill ที่เขามีนะครับ ในส่วนของ Active พิเศษนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ผมจะเลื่อนให้เพื่อนๆดูนะว่าเพื่อนๆอยากดู skill ตัวไหนนะครับ นี่ครับ เลื่อนให้ดูนะฮะ ถึง Lightning Off นะครับ ต่อไปไปดู Passive พิเศษแล้วกันครับ Passive พิเศษประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ เอาละครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนสุดท้ายดีกว่า ป่า Emergent อันนี้เพื่อนๆ บางคนอาจจะสนใจก็ได้นะครับ ไม่รู้ว่าป่า Emergent ประมาณไหน เดี๋ยวเราไปดูกันครับ นี่ฮะ มาดูของส่วนของป่า Emergent นะครับ ตรงนี้ก็มีที่นั่งนะครับ จัดได้สวยงามมากนะฮะ อู้นะฮะ นี่ฮะ นี่ก็เป็นส่วนของสวนเขานะครับ ก็ทุกอย่างอ่ะสุดแล้วนะครับ สุดแล้วนะครับ ก็สวนอย่างละ10นะครับ แล้วก็ต้นไม้อย่างละ10นะฮะ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือสวน ส่วนแต้มเขาเหรอครับ แต้มเขาก็จะ อยู่ที่นี่ฮะ นี่ฮะ ก็จะมีผลไม้ต่างๆ ผักต่างๆ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีเหรียญ ล่าสุดที่ลงคลิปอยู่ที่ 287 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวละครรองนะครับ ว่าเขาเล่นได้เลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะครับ อยู่แค่หน้าจอตัวละครรองแล้วกันนะครับนี่ครับ ในส่วนของตัวละครรองทั้งหลายนะครับ จะมีเลเวล 69 ตัวหนึ่งแล้วก็ 60 60 65 นะครับ base ก็คือไม่ต่ำกว่า 60 แน่นอนครับ เลเวลตัวละครรองนะครับกำลังดันขึ้น 70 นะครับ หลายๆตัวนะครับ ประมาณนี้นะครับตัวละครรองทั้งหมดทั้งมวลก็มีประมาณนี้นะครับในตัวละคร1ล้าน1นะครับถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อได้มายังเพจเลยนะเพจก็ติดให้ใต้ description เรียบร้อยด้านล่างรายละเอียดคลิปวิดีโอเลยนะครับถ้าอยากสอบถามรายละเอียดตรงไหนเพิ่มเติมนะครับก็สามารถสอบถามได้ลืมบอกไปเมลตัวนี้เป็นเมลไก่นะครับมาเบรกกับตัวเกมเมลแยกกันนะครับแต่ว่าเป็นเมลไก่สามารถเข้าไปเปลี่ยนข้อมูลได้ทั้งหมดเป็นของตัวเองได้เลยนะครับยันเบอร์มือถือนะฮะเปลี่ยนได้ทั้ง2เมลเลยนะครับอย่าลืมนะครับฝากขาย ID คิดถึงเพจของเรานะครับสามารถถามรายละเอียดได้ฮะก็จะประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าสนใจอย่าลืมแอดมาคุยกันนะครับเรื่องตัวละครตัวนี้นะครับในราคาตามที่ติดไว้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ